สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสได้มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ แม่พิมพ์ที่หนึ่ง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ สวยงาม สีผิวท่านออก ก้านมะลิแห้งเลยนะครับ เอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ที่หนึ่งนี้ บล็อกพิมพ์จะดู ใหญ่ นะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะเส้น ขอบซุ้มระฆังนะครับ จะอวบนูนใหญ่นะครับ ได้สมมาตรทั้งสองข้างนะครับ สังเกต ข้างในเนื้อพระ จะหด ยุบแยก ห่อตัว เข้าหาซุ้มระฆังด้านในนะครับ ส่วนพระพักตร์ เหมือน ผลมะตูมนะครับเพื่อนๆเกศ จรด ซุ้มระฆังนะครับ ส่วนหน้าอกท่านอกผายนะครับ เส้นสังฆาติดูชัดเจนในแม่พิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆส่วนแขนทั้งสองข้างของท่านนะครับพิมพ์หนึ่งพิมพ์ที่หนึ่งนี้ จะใหญ่นะครับใหญ่ เหมือนแขนคนเลยนะครับ แล้วข้างใน ก็จะ ยุบย่น เข้าไปข้างใน ซอกแขนนะครับเหมือนกับ ระฆังเลยนะครับเหมือนกับเส้นขอบระฆัง ดูนะครับ หด ยุบ ไปหาเนื้อแขนข้างในนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ศิลปะ สุโขทัย พิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ ชายจีวรก็ดูเลือนลานะครับสวยงาม ส่วนแขนด้านนี้ของท่านก็ทอดยาวลงมาตรงกับขาของท่านด้านนี้นะครับเพื่อนๆตรงกันเลยนะครับ เอกลักษณ์ของท่าน ดูฐาน ฐานล่างสุด มีร่องรอยการ หดตัวเข้าหา ฐานเล็กน้อยพองามนะครับ เราจะดูเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ปลาย ปลายฐานด้านล่างจะตวัดขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้ บล็อกพิมพ์ที่หนึ่งนี้ทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารวรรณะสีผิวท่านจะแบบไหนแต่ฐาน ข้างล่างนี้จะตวัดขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วข้างในก็จะมีเส้นผ้าทิพย์นะครับเพื่อนๆ ชัดบ้างเลือนลางบ้างแต่ก็ต้องมีเส้นผ้าทิพย์นะครับ เส้นผ้าทิพย์ก็จะไม่แข็งทื่อนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนของเลียนแบบ ของเจ๊ ของเลียนแบบของเจ๊นี้แข็งทื่อ เรียบ แต่ของจริงของแท้ จะหอ หด ย่นแยกยุบลงมาเป็นชั้นๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเห็นชัดเลยนะครับ ยุบแยกย่น หดลงมาเป็นชั้นๆดูแล้ว เป็นความงามทางธรรมชาติ หนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับ ไม่มีการเติมแต่ง ส่วนออกสีก้านมะลิแห้งนี้นะครับเป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วเลือนลางนะครับเพื่อนๆดูรอยแยกของเขานะครับเพื่อนๆรอยแยก รอยแยกแตกเป็นรากผักชีเลยนะครับ ข้างบน แตกเป็นรากผักชีเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือ มิติของพระแท้นะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้คือตัดจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับเพื่อนๆเป็นการปาด ปาดครั้งเดียว สวยงามนะครับมีหลุมมีบ่อ เหมือนผิวโลกพระจันทร์เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยการตัด ซึ่งพระ เลียนแบบ พระเจ๊เขาจะไม่ เขาจะไม่ใส่ใจเขาจะไม่ละเอียดเขาจะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนพระจริงนะครับเพื่อนๆแม่พิมพ์ที่หนึ่งนี้ เราต้องดูให้ดีนะครับ ค่อนข้าง เจอบ่อย ค่อนข้างมีเยอะ ตามท้องตลาด สีผิวเขาก็จะออกเป็นสีสีขาวเหมือนสีปูน เหมือนสีเรซินเลยนะครับเพื่อนๆจับแล้วนี่หนักนะครับ จับแล้วนี่แห้งกระด้างนะครับ ไม่เหมือนของแท้ของแท้นี่จับแล้วเย็นชุ่มฉ่ำมือนะครับหนึกนุ่ม เพื่อนๆต้องต้องสังเกตนะครับ แล้วการ แยกแตกยุบย่นของขอบพระวัดระฆัง ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเขาจะยุบแยกย่นหดโดยธรรมชาติของเขา แต่ถ้าหากเป็นพระเลียนแบบพระเจ๊เนี่ยเขาจะใช้มือกระเทาะ เครื่องแชะ หรือมือแกะออกมันก็จะมีร่องรอยแข็งกระด้างนะครับเพื่อนๆแต่ธรรมชาตินี่มัน มันเรียวงามมันยุบมันแยกมันแตกมันหดโดยธรรมชาติ นะครับจากหนักไปหาเบา ดูแล้วสวยงามนะครับ มีมิติของพระใหม่นะครับหรือมีมิติของพระที่ทำขึ้นมาแล้วบวกกับความใหม่ความฉ่ำของเนื้อพระ ที่ปรากฏ โดยฉับพลันขณะแกะออกจากบล็อกพิมพ์ มันจึงเป็นโดยธรรมชาติ นะครับเมื่อครั้งแกะออกจากบล็อกพิมพ์ใหม่ๆเลยนะครับ มันมันไม่ได้ปรุงแต่ง เหมือนพระพระเลียนแบบนะครับ เรามาดูด้านข้างด้านนี้บ้างนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็นเนี่ย เม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาตามขอบนะครับเนี่ย การตัดตัดจากหลังไปหน้านะครับ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ใหม่ๆก็วางเลยแกะวางแกะปาดวางนะครับ ถ้าเป็นพระเลียนแบบ พระเก๊ แกะออกมาแล้วเขาก็จะมาประดิษฐ์ประดอยมาเติมแต่งด้วยมือ ดังนั้นมันเห็นร่องรอยของความหยาบ ความไม่ลงตัวความไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆแม่พิมพ์ที่หนึ่งนี้เราจะเห็นการเลียนแบบในท้องตลาดเยอะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องตัดสินใจว่า หนึ่งร้อยหกสิบปีโดยประมาณ ความเก่าของเขาน่าจะเป็นยังไง ความเป็นธรรมชาติ อันดับหนึ่งความเป็นธรรมชาติของหนึ่งร้อยหกสิบปีน่าจะเป็นแบบไหน สอง มวลสาร เราต้องรู้ว่ามวลสาร ผสมปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงตรีนิสิงเหผงอิชิเจ เม็ดแดงเม็ดดำการก่อตัวจะเป็นยังไงเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมวลสารอันดับสองนะครับ อันดับที่สาม เราต้องดูว่าแม่พิมพ์บล็อกพิมพ์ เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตร นฤมล หรือเป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง สิทธิการ หรือเป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจารณ์เจรนัย เราต้องแม่น ในหลัก เข้าใจในเหตุผล ของช่างหลวง ทั้งสามท่านนี้ นะครับแล้วเราค่อยมาแยกแยะว่าพระที่เราถืออยู่นี้ ท่านอยู่ใน บล็อกพิมพ์ของ คนไหน เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจิตร นฤมล หรือบล็อกพิมพ์หลวง สิทธิการ หรือเป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ แต่ละบล็อกพิมพ์อยู่ในยุคไหนเราต้องรู้อีกนะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ส่วนยุคปลายจะเป็นยังไง เราต้องทำความเข้าใจกันนะครับ แต่นี้เป็นบล็อกพิมพ์ที่หนึ่งนะครับเส้นขอบ ระฆังจะอวบใหญ่แยกแตก ยุบย่นย่อเข้าหาเนื้อพระด้านใน เป็นธรรมชาตินะครับ สีผิวก้านมะลิแห้งเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับดูขอบข้าง สวยงามนะครับ เส้นสังคติชัดเจนนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังนี้ เราเห็น รอยนี้ นะครับเป็นรอยก้านธูปนะครับเพื่อนๆ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็วางวางเลยนะครับ เนี่ยเป็นเป็นเส้นก้านธูปอยู่นะครับเพื่อนๆก้านธูปปาด นะครับแล้วก็วาง ด้านข้างพระก็แยกแตก ยุบย่นย่อ อย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆทุกด้านเลยนะครับ ยุบย่นย่อแยกแตกเป็นธรรมชาติ แล้วก็ มีร่องรอย ของคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นเป็นจุดๆทั่วองค์พระนะครับเพื่อนๆนี่เราดู ขอบแต่ละขอบ เป็นการกระทำของธรรมชาติหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับเพื่อนๆซึ่งเราเลียนแบบไม่ได้นะครับ ของแม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ บล็อกพิมพ์หลวง วิจารณ์เจรไนย เพื่อนๆดู รอยปูไต่เล็กบ้างใหญ่บ้างขึ้นประปรายตามผิวพระนะครับ รอยปูไต่นะครับ รอยปูไต่เล็กบ้างใหญ่บ้าง ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็ธรรมชาติสร้างนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ ปรุงแต่ง ถ้าเป็นพระที่ปรุงแต่งมา เราสัมผัสเรารู้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเรามีองค์ความรู้เราสัมผัส พระปลอมพระเก๊ จับจับ สัมผัสรู้เลยนะครับ แต่นี่คือความงามของพระแท้นะครับ เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับด้านหลังท่าน เรามาดูด้านหน้านะครับ สมเด็จวัดระฆัง แม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ เป็นพระที่ นำมาจาก ชาวบ้านนะครับ ในราคาที่เราจับต้องได้ นะครับซึ่งท่านก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ ฝั่งธน นะครับ ติด ข้างๆชุมชนวัด ระฆังในปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อนๆดู ขาท่านด้านนี้นะครับ จะตรงกับ แขนที่ทิ้งดิ่งลงมานะครับเพื่อนๆดูแล้วสวยงามนะครับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว ถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับขอบคุณครับ